เว้าไทยเว้าไทยก็จะตกไทยพี่น้องคะอันเว้าอันนี่ล่ะคนขี้ให้เว้าบ่เก่งเนาะขี้ให้เว้าบ่เก่งกับเว้าซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเค อันเพิ่ง เพิ่งเก็บอ่าช่วงลูกสาวมาเนาะเพิ่งเก็บช่วงลูกสาวมานี่ก็ต้มไว้ ใส่อัน อันนั้นไว้เนาะสวนตามดูผักนะคะ คลิปนี้กับผ้าเบิงนั่งเล็กค่ะ ขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มอบให้เพื่อให้กันคือเก่าเป็นกำลังใจให้กันได้กันตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณที่มารับซ้ำ <laughs> รับฟังรับชมเนาะแล้วพี่พรก็จะเว้ายุงสิล่ะจับโทรศัพท์เว้าอัน อันนั้นกฎกติกาเบิดนะก็บ่อยากถ่ายไปเดี๋ยวจะผิดกฎจราจรเนาะพี่น้องค่ะก็บ่อยากถ่ายก็ถ่ายอยู่จังซี่แหล้วหัวน้ำสวนจังซี่แหละเบิ่งวิวธรรมชาติ ไปอยู่นี่แน่ เนาะก็หลายเติบอยู่แต่กี้ยอดใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพราะว่าเฮ็ดอันนี้เพิ่นใหม่ๆเนาะเก็บเพิ่นใหม่ๆเพิ่นกำลังปรุงขึ้นใหม่ๆเพิ่นก็บ่ทันงามเนาะ ต้มใส่ ตู้เย็นไว้ลูกสาวมาลูกสาวก็เอาไปพอดี ลูกสาวก็ไปเฮ็ดสร้างรายได้เพิ่นก็ได้มาหน้าเพิ่นก็เก็บมาให้กระสอบหนึงอันก็เก็บ เบิ่งผักเบิ่งหยังไปจังซี่เนาะเบิ่งต้นไม้เบิ่งสิชมวิวจังซี่นะชมวิวทิวทัศน์อยู่ในรั้วในสวนเรานี่เนาะพาชมค่ะแล้วพี่พรพาชม อ่าตามรั้วตามสวนตามดูผักนะคะ คลิปนี้กับผ้าเบิงนั่งเล็กค่ะ ขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มอบให้ เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่ แต่ว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อ จักหน่อยก็งามค่ะผักนางเหล็กค่ะพาพี่พาน้องมาชมเบิ่งผักนางเหล็กเว้าอยู่น้ำหัวน้ำสวนคือเก่าค่ะ เอาหนาออกกล้องจังสิละอยู่นี่ล่ะ ไปอยู่นี่แน่เนาะก็หลายเติบอยู่แต่กี้ยอดใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องคะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพราะว่าเฮ็ดอันนี้เพิ่นใหม่ๆเนาะเก็บเพิ่นใหม่ๆเพิ่นกำลังปรุงขึ้นใหม่ๆเพิ่นก็บ่ทันงามเนาะ อัน อันนั้นกฎกติกาเบิดนะก็บ่อยากถ่ายไปเดี๋ยวจะผิดกฎจราจรเนาะพี่น้องค่ะก็บ่อยากถ่ายก็ถ่ายอยู่จังซี่แหล้วหัวน้ำสวนจังซี่แหละเบิ่งวิวธรรมชาติ เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่ แต่ว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อมาท่านอยากอยู่ อีกจังมือสองมือจังจะเก็บแกงนี่ผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กไผอยากก็มาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กกำลังปรุงค่ะกำลังปรุงหลาย ค่ะ ไปอยู่นี่แน่ เนาะก็หลายเติบอยู่แต่กี้ยอดใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องคะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพราะว่าเฮ็ดอันนี้เพิ่นใหม่ๆเนาะเก็บเพิ่นใหม่ๆเพิ่นกำลังปรุงขึ้นใหม่ๆเพิ่นก็บ่ทันงามเนาะ แวะๆจังซี่แหละพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำหัวน้ำสวนคือเก่าเบิ่งน้ำหัวน้ำสวน พี่น้องคะเว้าไทยโอ้เว้าไว เว้าไทยก็บ่เก่งเว้าบ่ทันอยากอยู่ อีกจังมือสองมือจังจะเก็บแกงนี่ ผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กไผอยากก็มาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กกำลังปรุงค่ะกำลังปรุงหลาย เบิ่งให้กันคือเก่าเป็นกำลังใจให้กันได้กันตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณที่มารับซ้ำ <laughs> รับฟังรับชมเนาะแล้วพี่พรก็จะเว้ายุงสิล่ะจับโทรศัพท์เว้าที่มาชมคลิปนะคะ ชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะ ค่ะดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่มาชมคลิปนะคะ ชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะ ค่ะดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะต้องบอกแวะๆก็โทรศัพท์นี่เขาจะว่าบ้าบ้ากระซังแล้วบ้าบ้าได้เงินได้ทองเนาะเว้าบ้าเว้าหรือว่าอยากกินน้องหลอยน้องมะหอยมะหลอยมะหลอยก็อยู่ในหนองในสระก็มีค่ะมะหลอยมะหลอยนะคะ <laughs> ถ้าพี่พรก็จะเว้านี่ผักน้ำเล็กงามอยู่เด้อพี่น้องซ้ำนี่ก็คือโอเคอยู่ยอดซ้ำนี่เพราะว่าต้มใส่ ตู้เย็นไว้ลูกสาวมาลูกสาวก็เอาไปพอดี ลูกสาวก็ไปเฮ็ดสร้างรายได้เพิ่นก็ได้มาหน้าเพิ่นก็เก็บมาให้กระสอบหนึ่งอันก็เก็บเว้าไทยเว้าไทยก็จะตกไทยพี่น้องคะอันเว้าอันนี่ล่ะ คนขี้ให้เว้าบ่เก่งเนาะขี้ให้เว้าบ่เก่งกับเว้าซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเค เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพอกินแล้วพี่น้องใกล้จะพอแกงแล้วนี่แต่ว่าก็พอเก็บพอแกงละล่ะเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อที่มาชมคลิปนะคะ ชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะค่ะดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้มใส่ ตู้เย็นไว้ลูกสาวมาลูกสาวก็เอาไปพอดี ลูกสาวก็ไปเฮ็ดสร้างรายได้เพิ่นก็ได้มาหน้าเพิ่นก็เก็บมาให้กระสอบหนึ่งอันก็เก็บไว้อยู่นี่แน่นอกก็หลายเติบอยู่แต่กี้ยอดใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องคะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพราะว่าเฮ็ดอันนี้เพิ่นใหม่ๆเนาะเก็บเพิ่นใหม่ๆเพิ่นกำลังปรุงขึ้นใหม่ๆเพิ่นก็บ่ทันงามเนาะ
หรือว่าอยากกินน้องหลอยน้องมะหอยมะหลอยมะหลอยก็อยู่ในหนองในสระก็มีค่ะมะหลอยมะหลอยนะคะ <laughs> ถ้าพี่พรก็จะเว้า
เก็บไว้อยู่นี่แน่ นอกก็หลายเติบอยู่แต่กี้ยอดใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องคะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพราะว่าเฮ็ดอันนี้เพิ่นใหม่ๆเนาะเก็บเพิ่นใหม่ๆเพิ่นกำลังปรุงขึ้นใหม่ๆเพิ่นก็บ่ทันงามเนาะ
เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพอกินแล้วพี่น้องใกล้จะพอแกงแล้วนี่แต่ว่าก็พอเก็บพอแกงละล่ะเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อ
นี่ผักน้ำเล็กงามอยู่เด้อพี่น้องซ้ำนี่ก็คือโอเคอยู่ยอดซ้ำนี่เพราะว่า
อ่า น้องบอกแวะๆก็โทรศัพท์นี่เขาจะว่าบ้าบ้ากระซังแล้วบ้าบ้าได้เงินได้ทองเนาะเว้าบ้าเว้าก็คนดื่มอันกรึบกรึบกรึบอโลดนะ <laughs> ไม่ดื่มหยังดอกพี่น้องค่ะอันดื่มตั้งแต่เลี้ยวนี่แหละ <laughs> แต่มือแต่วันแต่มือแต่เว้นนี่กำลังปรุงหลายกำลังปรุงค่ะ ผักนางเหล็กนะคะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ถ้าใครอยากใครสนใจ อยากกินแกงผักนางเหล็กพอไปกับมวนมวนเปิดเนาะอืมเฮาสร้างรายได้บนอากาศเนาะสร้างรายได้เฮ็ดแม่นเขาบ่มาเบิ่งผู้เฮาเว้าให้เฮาว่าบ้าบ้าเนี่ยเขาบ่มาเบิ่งให้เฮาแต่ว่าพี่น้องเฮาก็
เก็บไว้อยู่นี่แน่ นอกก็หลายเติบอยู่แต่กี้ยอดใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องคะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพราะว่าเฮ็ดอันนี้เพิ่นใหม่ๆเนาะเก็บเพิ่นใหม่ๆเพิ่นกำลังปรุงขึ้นใหม่ๆเพิ่นก็บ่ทันงามเนาะ
จักหน่อยก็งามค่ะผักนางเหล็กค่ะพาพี่พาน้องมาชมเบิ่งผักนางเหล็กเว้าอยู่น้ำหัวน้ำสวนคือเก่าค่ะเอาหน้าออกกล้องจังสิล่ะอยู่นี่ล่ะนี่กำลังปรุงหลายกำลังปรุงค่ะผักนางเหล็กนะคะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านถ้าใครอยากใครสนใจ อยากกินแกงผักนางเหล็ก เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพอกินแล้วพี่น้องใกล้จะพอแกงแล้วนี่แต่ว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อ เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพอกินแล้วพี่น้องใกล้จะพอแกงแล้วนี่แต่ว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อ เบิ่งผักเบิ่งหยังไปจังสิเนาะเบิ่งต้นไม้เบิ่งสิชมวิวจังสินะชมวิวทิวทัศน์อยู่ในรั้วในสวนเรานี่เนาะพาชมกันแล้วพี่พรพาชม อ่าตามรั้วตามสวนเว้าไทยเว้าไทยก็จะตกไทยพี่น้องคะอันเว้าอันนี่ล่ะคนขี้ให้เว้าบ่เก่งเนาะขี้ให้เว้าบ่เก่งกับเว้าซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคมันอยากอยู่อีกจังมือสองมือจังจะเก็บแกงนี่ผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กไผอยากก็มาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กกำลังปรุงค่ะกำลังปรุงหลายอัน อันนั้นกฎกติกาเบิดนะก็บ่อยากถ่ายไปเดี๋ยวจะผิดกฎจราจรเนาะพี่น้องค่ะก็บ่อยากถ่ายก็ถ่ายอยู่จังซี่แหล้วหัวน้ำสวนจังซี่แหละเบิ่งวิวธรรมชาติเบิ่งเอาไปใส่ดอกค่ะเขาในเมืองก็อยากถ่ายอยากถ่ายบื้อแต่แนวถ่ายแต่แนวไปทางใดก็มีให้กันคือเก่าเป็นกำลังใจให้กันได้กันตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณที่มารับซ้ำ <laughs> รับฟังรับชมเนาะแล้วพี่พรก็จะเว้าอยู่จังซี่ล่ะจับโทรศัพท์เว้าหรือว่าอยากกินน้องหลอยน้องมะหอยมะหลอยมะหลอยก็อยู่ในหนองในสระก็มีค่ะมะหลอยมะหลอยนะคะ <laughs> ถ้าพี่พรก็จะเว้าเบิ่งผักเบิ่งหยังไปจังซี่เนาะเบิ่งต้นไม้เบิ่งสิชมวิวจังซี่นะชมวิวทิวทัศน์อยู่ในรั้วในสวนเรานี่เนาะพาชมกันแล้วพี่พรพาชม อ่าตามรั้วตามสวนมันอยากอยู่อีกจังมือสองมือจังจะเก็บแกงนี่ผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กไผอยากก็มาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กกำลังปรุงค่ะกำลังปรุงหลายเบิ่งให้กันคือเก่าเป็นกำลังใจให้กันได้กันตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณที่มารับซ้ำ <laughs> รับฟังรับชมเนาะแล้วพี่พรก็จะเว้าอยู่จังซี่ล่ะจับโทรศัพท์เว้าอันพึ่ง พึ่งเก็บอ่าช่วงลูกสาวมาเนาะพึ่งเก็บช่วงลูกสาวมานี่ก็ต้มไว้ ใส่อัน อันนั้นไว้เนาะค่ะ ถ้าอยากกินนะคะใส่ภาพยนตร์โคภาพยนตร์โคก็มีค่ะแล้วเนาะพี่น้องค่ะเนาะ อ่านบ่ได้แต่กี้ซื้อเจ้าของก็คือเขียนบ่ได้เขียนบ่ได้แต่ขนาดยังเว้านี่ก็ลิ้นก็ยังจะไปแล้วลิ้นก็จะพันกันละให้เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพอกินแล้วพี่น้องใกล้จะพอแกงแล้วนี่แต่ว่าก็พอเก็บพอแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อเว้าไว้ก็เว้าว่าทองเว้าซากเว้าบ่เป็นก็เว้าไปตามอาการเจ้าของเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมาส้มผักนางเหล็กผักนางเหล็กค่ะพี่น้องค่ะอัน อันนั้นกฎกติกาเบิดนะก็บ่อยากถ่ายไปเดี๋ยวจะผิดกฎจราจรเนาะพี่น้องค่ะก็บ่อยากถ่ายก็ถ่ายอยู่จังซี่แหล้วหัวน้ำสวนจังซี่แหละเบิ่งวิวธรรมชาติก็เชิญนะคะมีหนังพร้อมอยู่นี่มีหนังภาพยนตร์โค ใส่ค่ะ มีนะคะ ใครต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้นะคะ จะแถมให้มาชมคลิปนะคะ ชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะ ค่ะดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนั้นกฎกติกาเบิดนะกะบ่อยากถ่ายไปเดี๋ยวจะผิดกฎจราจรเนาะพี่น้องค่ะกะบ่อยากถ่ายกะถ่ายอยู่จังซี่แหล้วหัวน้ำสวนจังซี่แหละเบิ่งวิวธรรมชาติเบิ่ง อันนั้นกฎกติกาเบิดนะกะบ่อยากถ่ายไปเดี๋ยวจะผิดกฎจราจรเนาะพี่น้องค่ะกะบ่อยากถ่ายกะถ่ายอยู่จังซี่แหล้วหัวน้ำสวนจังซี่แหละเบิ่งวิวธรรมชาติเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะเนาะ อ่านบ่ได้แต่กี้ชื่อเจ้าของก็เขียนบ่ได้เขียนบ่ได้แต่ขนาดยังเว้านี่ก็ลิ้นก็ยังอยากไปแล้วลิ้นก็จะพันกันละนี่กำลังปรุงหลายกำลังปรุงค่ะ ผักนางเหล็กนะคะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ถ้าใครอยากใครสนใจ อยากกินแกงผักนางเหล็กค่ะ ก็คนดื่ม อันกรึบกรึบกรึบอร่อยนะ <laughs> ไม่ดื่มหยังดอกพี่น้องค่ะ อันดื่ม